วันนี้มีความยินดีอย่างยิ่งที่มาร่วมพิธีลงนามกับทางวิทยาลัยเทคโนโลยีตะวันออก E-TECH นะคะ จริงๆเนี่ย TOA เราก็มีความสัมพันธ์กับทาง E-TECH มาตั้งหลายปีแล้วนะคะ ทาง TOA เนี่ยเราก็มีการขยายเรื่องของตลาดวัสดุก่อสร้างนะคะ แล้วก็ทางบริษัทเนี่ยก็พร้อมที่จะรับน้องๆนักศึกษาทุกท่านเข้าร่วมงานนะคะ เรามีทุนการศึกษาให้นะคะ เรื่องที่พักสวัสดิการเนี่ยทำงานเสมือนหนึ่งเป็นพนักงานของ TOA เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากเชิญชวนให้น้องๆนะคะ เข้าร่วมโครงการ Model School กับทางวิทยาลัย E-TECH นะคะ ในโครงการภายใต้ 3 ม นะคะ มีงานมีเงินนะคะ มีวุฒิเป็นโครงการที่ดีนะคะ เป็นโครงการประชารัฐที่ร่วมกันระหว่างรัฐบาลกับทาง E-TECH นะคะ แล้วก็สถานประกอบการ ไม่เฉพาะ TOA เท่านั้นนะคะ ทางสถานประกอบการทั่วประเทศนะคะ ก็มีโครงการนี้กับหลายๆวิทยาลัย น้องๆที่เข้าร่วมโครงการก็ขอให้มีความตั้งใจนะคะ ที่จะมุ่งมั่นนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ เพื่อประกอบอาชีพในวันข้างหน้า วันนี้ก็ได้โอกาสแล้วเนี่ย ทางบริษัทก็ยินดีนะคะ ที่มาทำพิธีลงนาม แล้วก็วันนี้จริงๆก็มีการมาสัมภาษณ์น้องๆด้วย ก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนที่จะมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ TOA นะคะ ขอบคุณค่ะ